ที่นี่เมืองฝ้ายครับอบต.เมืองฝ้ายมาดู ในอบต.เขาก็มีศูนย์เรียนรู้เนี่ยเขาทำปุ๋ยหมักอินทรีย์จากเศษใบไม้ เป็น อบต.ที่ส่งเสริมในเรื่องของการอนุรักษ์ครับโครงการรักษา อนุรักษ์พันธุกรรมตามพระราชดำริ เขาก็จะมี เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อ่า เนี่ย อ่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับ แบบพอเพียง นี่ มีข้อไก่ด้วย อ่าอยู่แบบพอเพียงตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ก็มีแปลงเกษตรอินทรีย์ปลูกอ้อยอ้อยกินได้ครับอ้อยเนี้ยอ้อยเป็นอ้อยกินสด นะครับไม่ใช่อ้อยเศรษฐกิจ อันนี้เป็นต้นอะไรเอ่ยใครรู้ อ่า แปลงเกษตร นี่ครับ ปรัชญาตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ก็เป็นต้นแบบของอำเภอหนึ่งนะครับอันนี้ ใบหม่อนนะครับ ใบหม่อน ใบหม่อนที่กินได้ ตรงนี้เขาทำอะไรเอ่ย มาดูกันนี่ อืม ทำอะไรเอ่ย แปลงสาธิตการทำเกษตรแบบพอเพียง ตรงนี้เขาจะเลี้ยงพวกปลาดุกครับปล่อยน้ำลงไปแล้วก็เลี้ยงปลาดุก นะมีสะพานมีข้ามน้ำ น่าศึกษาน่าเรียนรู้นะครับ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองฝ้ายนี่ อ่าเข้าไป นี่ครับเขาก็จะมีทางเดิน ทางเดินเข้าไป อันนี้อัญชัน สมุนไพรทั้งนั้นเลย ครับ นี่ เป็นทางเดิน โมให้เราเรียนรู้ ก็ตามมาดูกันครับ เนี่ย เอ๊ะเป็นส่วนราชการนะครับฐานที่ราชการแต่ส่งเสริมในเรื่องเกษตรอินทรีย์ เนี่ยเพาะต้นกล้าไม้ อันนี้เป็นต้นอะไรยางนาไหม น่าจะเป็นยางนานะครับเนี่ย ยางนาเพาะกล้ายางนาแจกชาวบ้านนะ ไม่ได้อยู่เฉยนะครับเออ อบต.นี้ มีอะไรดีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ย้อนกลับมาที่เดิมอ่า เอา ตรงนี้ก็จะมี ให้เรียนรู้หลายๆอย่างอันนี้บ่อปลา อ่ะมาดูสิมีปลาไหม นี่มีปลานะครับ ปลาอะไรเอ่ย ปลาอะไรเอ่ย อำเภอหนองหงส์นี่จะขึ้นชื่อในเรื่องหอมครับหอมแดง หอมแดงหนองหงส์ ขึ้นชื่อมาก เนี่ยเขาก็จะเตรียม เพาะ ปลูกหอม แล้วก็จะมีเลี้ยงกบ อันนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงกบ มีกบไหมยังไม่ได้เอากบมาลง อ่ารองรับเลี้ยงกบเลี้ยงปลา ตามโครงการเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่ออย่างพอเพียง อันนี้ผักอะไร ผักปอดผักปอดครับผักปอด อ่าเลี้ยงผักปอด อันนี้ใบบัวบก เห็นไหม อ่าผักปอดผักใบบัวบก ครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของพิพิธภัณฑ์เราไปดูอีกช็อตหนึ่งครับ ตาม อี พี ต่อไปนะครับ